เต็นท์ที่น้ำหนักเบานะครับ แต่ว่าให้พื้นที่นอนสบายก็คือ ตัวนี้เลยครับ เอ็ม เอส อาร์ True Hiker ครับ ถ้าเป็นไซส์อย่างที่ผมถืออยู่ตรงนี้ น้ำหนักรวมกันเพียงแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ จะมีตัวมุ้งกับตัว fly sheet ตัวมุ้งชิ้นด้านใน True Hiker Mesh House สอง แล้วก็มุ้ง True Hiker Wing ขนาด เจ็ดสิบ นะครับ ใช้ร่วมกันได้นะครับ ใช้แยกกันได้ ตัวนี้จะไม่ได้มีเสา จะใช้ตัว trekking pole นะครับ หรือไม้เท้าเดินป่า ซึ่งเป็นของที่นักเดินป่าทุกคนเราใช้กันอยู่แล้ว เป็นตัวเสาแทนนะครับทำให้ตัวเต็นท์เนี่ยมีขนาดเบามาก เก็บได้เล็กมากนะครับ น้ำหนักแค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ กรัม เบาสุดๆครับ ไม้เท้าเดินป่าหรือ trekking pole นะครับ ก็เป็นอย่างที่สำคัญเลยสำหรับการเดินป่า โดยเฉพาะยิ่งเดินระยะไกล หรือว่าเดินเดินเส้นทางที่มีความชันขึ้นลงนะครับ ตัวนี้คือไม้เท้าเดินป่าน้ำหนักเบาจากเลกิครับ เลกิ Black Series เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวไม้เท้าเดินป่าที่เป็นคาร์บอน น้ำหนักรวมเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบแปด กรัมนะครับ สามารถจะถอดเป็น สาม ท่อนได้ เก็บได้เล็กมาก ใส่ในเป้ในกระเป๋าเดินทางสะดวกมากนะครับ เวลาใช้งานก็เพียงแค่เอา สาม ท่อนตรงนี้ครับ มาต่อกันเข้าไป เสียบแบบนี้ แล้วก็ดึงข้อตรงนี้ออกมา ดึงให้สุด มันก็จะล็อก แล้วก็ปรับความยาวตามที่เราต้องการได้ เวลาเก็บก็เพียงแค่ดึงให้สุดครับ แล้วก็หดตรงนี้เข้าไป ถอดทุกท่อนออกมาแบบนี้ ปลดออก เก็บมา เหลือขนาดเพียงแค่เท่านี้เองครับ